อืม
แล้วเราไม่มีคนอย่างพิธาอยู่ในสภาเนี่ยนะสภาเราผิดปกติแล้ว
อืม
คุณคิดว่ามองไปในสภาเนี่ยมีกี่คนที่ไม่ควรได้อยู่ในสภาด้วยคุณสมบัติด้วยโปรไฟล์ด้วยภูมิหลังด้วยการทำงาน
โถอาจารย์พูดยากอย่าให้พูดเลยเออเอาคิดคิดกันแล้วกัน
คิดกันนะครับคิดกันเอาเองแล้วถ้าสภาไทยคนอย่างพิธาเข้าสภาไม่ได้เนี่ยแปลว่ากติกาผิดปกติ
อ่า อืม อืม
เขาเป็นคนที่ประชาชนเลือกด้วยนะครับ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนที่ประชาชนไม่ได้เลือกคนที่ประชาชนเลือกและคนที่มีคุณสมบัติแบบนี้โลกยอมรับแบบนี้ พรรคการเมืองที่ตั้งมาก่อนเขามาตั้งนานเนี่ยเคย มีหัวหน้าพรรคคนไหนที่โลกบอกว่าเป็น1 ใน 100ผู้ทรงอิทธิพลในอนาคตไหมครับเอาอย่างนี้ก่อน
อืม
ถ้ามันไม่เคยมีเนี่ยมันก็เป็นคำตอบแล้วครับว่าคนอย่างพิธาควรจะได้อยู่ในสภา
ครับครับ
เขาคือทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าครับ
แล้วทีนี้เนี่ยคำพูดหนึ่งของคุณพิธาที่บอกว่าจากนี้ไปเนี่ยเขาจะเดินหน้าเขย่าการเมือง เดินหน้าเขย่าการเมืองจะไปเชียงใหม่ไปถึงอมก๋อยไปที่ภาคใต้ไปนิวยอร์กไปอังกฤษไปญี่ปุ่น เดินสายเขย่าการเมืองไทยทั้งในไทยและต่างประเทศ เออ นี่เป็นภารกิจที่เขาบอกเขาไม่ได้หยุดนะ เออยังลุยต่อยังลุยต่อ
คือความเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยคือคำว่าเขย่าการเมืองเนี่ยมันจะทำให้ดูดุดันไปหน่อยนึง
อาจารย์จะมองเห็นภาพอะไรเขย่าการเมืองผมถามอาจารย์
ปลุกระดม สายปั่นจะบอกอ๋อพิธาคุณจะไปปลุกระดมเหรอ
เออไม่ให้ยอมรับเหรอ
มัน ซึ่งไม่ใช่ผมคิดว่าคำว่าเขย่าของก้าวไกลหรือพิธาคืออย่างเขาไปทำเรื่องสุราพื้นบ้าน
อ่า
นั่นน่ะคือการเขย่า คือการบอกว่าประเทศนี้มันมีธุรกิจผูกขาดในธุรกิจน้ำเมา
อืม
แล้วถ้าเกิดเราอยากแก้ปัญหาธุรกิจผูกขาดทุนผูกขาดเนี่ย ธุรกิจสุราเนี่ยคือภาพที่ชัดที่สุด
อืม
ทุกคนรู้มีแค่2เจ้าผูกขาด แล้ว 2เจ้าเนี่ยสนิทกับรัฐบาล
อืม
มันชัดที่สุดใช่ไหมครับผูกขาดแล้วดีหรือไม่ก็อีกเรื่องนึงอย่างเงี้ยผมว่าการที่พิธาไปทำเรื่องนี้คนก็มันก็คือการเขย่าประเทศนะ
เออ ครับ
แต่มันไม่ใช่การไปปลุกระดมต่อต้านรัฐบาลคนละเรื่องกัน นะครับหรือว่าอย่างการที่พิธาไประยองอย่างเงี้ยแล้วคนก็เลือกคุณพงศธร
อืม อืม
นะครับซึ่งเป็นลูกหลานชาวบ้านธรรมดา นะครับรายได้ไม่พอจะเสียภาษีด้วยซ้ำไปเนี่ยคุณคิดว่าประเทศนี้มันมีคนเป็นสสกี่คนที่ได้เข้าสภาทั้งที่รายได้ของเขาเนี่ยไม่ถึงฐานของการเสียภาษีอะ
อืม
ใช่ไหมครับพงศธรเป็นผู้ช่วยของสสผู้ช่วยสสเบญจาแสงจันทร์อย่างเงี้ย
ครับ
รายได้ของคนเป็นผู้ช่วยสสมันไม่ถึงฐานของการเสียภาษี นะครับเพราะฉะนั้นรายได้ของคุณพงศธรเนี่ย น้อยกว่าคนทำจบปริญญาตรีจำนวนมากในประเทศนี้แต่ได้เข้าสภาได้เนี่ย
อืม
เพราะเขาอยู่พรรคก้าวไกลไง
ฮะ
คนศรัทธาเขาไง
อืม
นั่นแหละคือต้นทุนที่ผมคิดว่าคุณพิธาเขย่าประเทศคือว่าเขย่าโดยการทำทุกเรื่องที่บอกประเทศนี้มันของคนธรรมดานะ
อืมคือฟังตอนแรกเขย่าประเทศผมว่ารัฐบาลอาจจะแบบขนลุกนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายไม่ใช่แหละแกแค่ไป ทำ
คือพิธาไปพูดว่าหลักการของประเทศนี้มันคืออะไร
อ่า
พิธากับก้าวไกลเนี่ยพลังของเขาคือการบอกว่าหลักการของประเทศนี้มันคืออะไร
อืม
คือแค่พิธาหรือพรรคก้าวไกลนั่งอยู่กลางพรรคการเมืองอื่นนักการเมืองอื่นเนี่ยนะ พรรคการเมืองอื่นดูแย่ทันที เพราะว่าคนจะเห็นว่าเฮ้ยพรรคคุณมันทำไมไม่ทำอย่างเขาล่ะ
ใช่ อืม
สมมติพิธานั่งอยู่